สวัสดีครับ ทุกท่าน ท่านผู้ชม หน่อไม้เต็มเลย ขึ้นไปดูสวนดีกว่า ต้นไม้นี่ก็จะล้ม เสียงนกเจี๊ยวเจี๊ยว อันนั้นคือลูกโอเมะนะ เต็มเลย ร่วงเต็มเลย ลูกบ๊วย ที่เขาไปดองทำเหล้าอ่ะ ฉ่ำเลย เฮ้ย เห็ดอะไรขึ้น เดินเข้าป่า พาทุกคนเดินเข้าป่าอีกแล้ว ร่องรอยถนน เป็นทางเดินของหมูป่า ของสัตว์ป่านะ เป็นทางเดินเลี่ยงๆ ขึ้นมานะครับ คล้ายๆ คนนะ เวลาเดินขึ้นเขา ก็ต้องเดินแบบทะแยง ทะแยงขึ้น จะขึ้นตรงๆ เลยไม่ได้นะครับ สัตว์ก็เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูสวนกันดีกว่า เนี่ยพันธุ์นี้อร่อย หน่อไม้ ก็เต็มนะ หน่อไม้ยังมีอยู่เต็มเลย เด็กๆ เดี๋ยวเข้าไปดูสวนกัน ดอกไม้ ดอกหญ้า สวยไหม สวยอยู่ ส่วนมากผมก็จะถ่ายไปทำคลิปนะ หุย น้ำเต็มเลย ว้าว อันนี้ต้นซากุรันโบะ นี่ ถั่วฝักยาวกำลังไอ้นี่เลย เอ้า ไหนจะได้กินไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ออกดอก <laughs> เอ้าแตงเต็มเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เก็บแตงกัน โอ้โหแตงเต็มเลย แตงเต็มเลย ยุ่งแล้ว จะเก็บยังไงหมดเนี่ยเวลามันออกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีคนเก็บ ก็ เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีคนเก็บ เดี๋ยวจะเก็บพริก เขาบอกว่าเป็นพริกเผ็ดเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บมาให้หมูน้อย ดู เนี่ยเขาบอกว่าพริกเผ็ด แต่มันใหญ่อย่างเงี้ย เวลามันเกิดก็กินไม่ทันอย่างเงี้ยนะ ไม่ว่า อ้าวเฮ้ย ไอ้ที่หักในหมูป่ามาเล่นเนี่ย เต็มเลย จะมาเขือนก็เต็มเลย แตงโมเริ่ม ว้าวสตรอเบอรี่ เดี๋ยวไปเก็บให้หลาน ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ไม่มีการผสมพันธุ์ เก็บ บะอึ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมรีบเก็บรีบกลับบ้านดีกว่าฝนตก ありがとうございます。บ๊ายบาย。